สตาร์ทเครื่องตัดหญ้าไว้ประมาณ 2-3 นาที จากนั้นดับเครื่อง เปิดฝาถังน้ำมันเครื่องออก เทน้ำมันเครื่องเก่าที่อยู่ในถังออกให้หมด เสร็จแล้วใช้น้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ปริมาณ 100 มิลลิลิตร เติมเข้าไปได้เลยนะครับ โดยการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ให้เปลี่ยนทุกๆ 10 ชั่วโมง ของการใช้งานเครื่องตัดหญ้า เพื่อเป็นการถนอม และยืดอายุการใช้งานของเครื่องตัดหญ้า เสร็จแล้วปิดฝาถังให้แน่น แล้วก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ